สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมใน EP ที่118หรือตอนที่118นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ถังซานกับฮูเลน่านั้นแบบ ไปถึงทางออกได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละถังเขาเรียกไงฮูเลน่าแบบ เพราะว่ามันโดนอะไรว่าไอสังหารอะไรสักอย่างที่แบบมันเริ่มควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มองเห็นเป็น ถังซานเนี่ยก็จะฟันไปหลายช็อตแล้วเงี้ยเนาะ ซึ่ง นั่นแหละสุดท้ายหุ่นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำให้ตัวเองสลบซะแล้วก็พาออกไปให้หน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งการที่พูดอย่างเงี้ยคือต้องไว้ใจกันมาก ต้องไว้ใจในตัวอีกฝั่งมากถึงกล้าพูดอย่างนี้ นั่นแหละแล้วก็ถังซานก็ สับท้ายทอยไปหนึ่ง step แล้วก็พาออกไปจริงๆเนาะที่จริงจะปล่อยตายแล้วก็ได้อะ นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมเนาะโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
ตอนที่118
โอเค ไอแสงนี่คือทางออกตามที่เขาพูดกันเนาะ
ทางออกประมาณ
โอ้
2,000 เมตร
โห
ยอดถ้ำประมาณ200 เมตรวิธีเดียวที่มีคือหนีออกจากทางยอดถ้ำแล้วปีนไปให้ถึงทางออก
ขนาดทางออกยังยากขนาดเนี้ย
เขตจักรพรรดิเงินครามคือ120 เมตรขาดอีกเกือบ100 เมตรทำยังไงดี
เอาแล้วไง
ปลุกนางไม่ได้ หากนางเสียสติแล้วโจมตีขึ้นมาก็ไม่มีโอกาสแล้ว
ชิบหาย
ฮะ
อะไรหุย หุยตัวอะไรอีกเนี่ย
ทำไมถึง ดูดซับพลังวิญญาณจากน้ำบาดาลสินะ
โอ้ ก็ต้องวิ่งไปข้างหน้าสถานเดียวอะ แต่ตรงข้างๆหัวมันเหมือนมีรอยอะไรสักอย่างแบบเหมือนโดนตัดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนเราติดพิษอะไรสักอย่างวะ
ไม่มีทางไปต่อ เราจะออกไปยังไงดี
เสี่ยวซานถึงแม้พ่อจะเรียกร้องมากเกินไปแต่พ่อเชื่อว่าเจ้าต้องรอดออกมาได้แน่
ท่านพ่อต้องรอข้าอยู่แน่
ถ้าพ่อบอก พลิกซะหน่อย
ลองดูแล้วกัน
<laughs> อาจจะรอดตั้งแต่แรกนะพ่อ แต่เข้าใจถ้าเกิดบอกทริคอะไรให้ลูกไปมันจะไม่ใช่การท้าทายเนาะ มา
ระยะกรงเล็บเทวดาบินอยู่ที่30 เมตร
ขาดอีก 50 เมตรอ่ะ
บวกหญ้าเงินครามยังเหลือความสูงอีก70 กว่าเมตร
โอ้เยอะที่คิดอีก
โอกาสมีแค่ครั้งเดียว
ขายแมงมุมลืมไปเลยว่ะ มา
กระดูกวิญญาณขาแมงมุมต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ
ถังซานโชว์ทักษะน้อยมากนะถ้าเทียบกับทักษะที่มีเนาะไม่ว่าจะเป็นย่างเงินข้ามหรือแบบ จะไอ้ เนี่ยขายมุมก็ไม่ได้ใช้เลยนะที่ผ่านมาเนาะ ว่ายังกักไว้เยอะมากเลย สวย อุ้ยได้ปะ อือโอ้ชิบหาย
แย่แล้วระยะไม่พอ ก็มีน้ำหนักนางเพิ่มด้วยงั้นเหรอ หมดหนทางแล้วจริงๆเหรอ
เอาไงอะ
ไม่ เนตรปีศาจสีม่วง
โอ้ อย่าละมดยิงจากพื้นแล้วเพิ่มแรงให้มันสูงขึ้น โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิวไหม้น่ะ โอ้ได้ว่ะได้เฉยเลย
การฝึกฝน2 ปีนี้ ข้าไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิต
อืม
พินาศไปซะ เมืองแห่งการสังหาร
ไม่โดนจ้า คือที่ถ้าเกิดเขาฉายแบบเยอะๆเนี่ยคือบอกเลยว่าที่นี่เถื่อน อะไรอ่ะ
หนาวมาก นี่คือเขตแดนที่รวมไอสังหารไว้งั้นเหรอ
เฮ้ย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  คืออะไรอ่ะ อืม โอ้ อืม เหมือนปลดล็อกอ่ะ นี่คือน่าจะเป็นด้านนอกป่ะ โอ้ แล้วฮูลีน่า
ทำไมถึงมีรอยแปลกๆ
ฮะไอ แสงม่วงๆแป๊บๆนั่นเมื่อกี้ โอ้เจ็บเยอะเยอะเหมือนกันนะ
เขตแดนเทพสังหารงั้นเหรอ
โอ้ ชนกันว่ะ อ๋อฮูลีน่า
รู้สึกได้หรือยัง พวกเรามีเขตแดนเทพสังหารเหมือนกัน
อืม เพราะว่าผ่าน
ไม่มีไอสังหาร
ทดสอบมาหมดแล้วใช่ปะ
พวกเราต่างคนต่างวางชีวิตให้อีกฝ่าย ตอนนี้ถือว่าหายกันหรือยัง
โอ้โอเคหายก็หายวะ
ข้าต้องขอบคุณเจ้ามากที่ไม่ทิ้งข้า ทำไมตัวเขามีแต่แผลเต็มไปหมด ส่วนข้า
ไม่มีแผลเลย
ไม่เป็นไร ร่วมด้วยช่วยกัน เจ้ามีอะไรอีกไหม
อ่า
ถ้าไม่มีข้าไปก่อนละ
ดูเหมือนเขาทำเพื่อช่วยข้าเท่านั้นเอง ไม่มีแล้วล่ะ
ใช่
เจ้าไปเถอะ
พูดอะไรเปล่า โหยน่าชอบถังอินจริงๆนะแบบ ชอบแบบชอบมากจริงๆแหละ เฮ้ยหน้ากากเก็บไว้เหรอ
ถังอิน
ถังซานมันรู้ตัวไหมว่าหน้ากากมันหลุดเนี่ย โอ้พ่อแน่ๆเลย
เสี่ยวซาน
ท่านพ่อรอข้าอยู่จริงๆด้วย ท่านพ่อ
ตอนนี้คนที่เคยผ่านมาก็10คนใช่ไหม
2ปีมานี้ เจ้าทำได้ดีมาก ไปกันเถอะ
ไปไหนต่อพ่อ
ที่ผ่านมา ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ท่านพ่อ ท่านก็มีเขตแดนเทพสังหารด้วยใช่ไหม
เจ้ารู้วัตถุประสงค์เขตแดนเทพสังหารใช่ไหม
รัศมีเหรอ
ถูกต้อง
รัศมี
มันคือรัศมีจำไว้ เขตแดนพรสวรรค์วิญญาณยุทธจะไม่ถูกควบคุมการใช้วิญญาณยุทธคู่ที่ห้ามใช้พร้อมกัน
ท่านรู้ได้ยังไงครับ
เพราะว่ามีคนเคยใช้พร้อมกันแล้วยังไงล่ะ
องค์สังฆราชปีปีตง ข้ายินดีร่วมเดินทางไปกับทูตแห่งนรก
โอ้
ใจเย็นหน่อย หากข้าเดาไม่ผิดพวกเราจะได้ออกไปแล้วเจ้าต้องเอาเชือกอีกด้านมัดหางเอาไว้คนที่ร่วมมือผ่านทางสายนรกส่วนใหญ่มีแผนกันทั้งนั้นข้าชื่อถังอิน
อ่า
ถังอิน ทำไมข้าต้องเกิดที่สำนักวิญญาณยุทธแล้วเจ้าเกิดที่สำนักเข้าเทียนด้วย
<laughs> โอ้ชอบจริงจังเลยนะ
ผู้อาวุโสอสูรผู้อาวุโสเบญจมาศ
กำลังคิดอยู่ทำไมท่านโผล่มาแล้วต้องแบบ ทำท่าอย่างนี้กันทั้งสองคนวะ
ทำไมพ่อจัง
อ๋อ
หน้าตาหล่อเหลา
แล้วก็ไม่อาจปกปิดท่าทางโอหังเย็นชาที่เขาแผ่ออกมาได้
อะไรเนี่ยลุง
โอ้
สายตานั้น
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจ
2 ปีที่ผ่านมาข้าชินแล้ว
อ๋อ
หล่อยัน
ชินกับความหล่อของตัวเองเหรอ
หล่อทั้งคู่นั่นแหละ
อะไรอีกเนี่ย
ชมกันจากวิชา
รีบตามมาพี่รอข้าด้วย รอข้าด้วยตามมาสิ มาแล้ว
โอ้
ตาม
น่าจะนึกถึงแบบ
20 ปีแล้ว
ท่านพ่อ ตอนนี้ท่านเล่าเรื่องในอดีตให้ข้าฟังได้หรือยัง
ที่สัญญาไว้
ยังไม่บรรลุข้อเรียกร้องของข้า
ยังอีกเหรอแล้วเมื่อไหร่จะบรรลุตามเป้าหมายของท่านล่ะครับ
ตั้งหลักไว้เท่าไหร่
ลมปราณเจ้าอยู่ภายนอกยังต้องเรียนรู้วิธีปกปิดตัวเองจากโลกวิญญาจารย์อีก
แล้วเมื่อไหร่ข้าถึงจะ เย่เซียน ที่นี่นี่เอง
ถูกต้อง
ขอโทษเชิญหยุดก่อน เย่เซียนไม่ต้อนรับคนแต่งกายไม่เรียบร้อย
อ้าวไม่เรียบร้อยยังไง
หนีไป
อุ้ย
ลมปราณเย็นเยือกน่ากลัวมาก
ใช้กำลังชิบหายพวกนี้ คือข้อเรียบร้อยของท่านคืออะไรท่านมีกฎไหม ไม่อยากรู้มากเลยหรือมึงต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือยังไง อันนี้มันต้องมีเด็กที่ใต้สักคนเลยผมว่า
บอกเยี่ยหัวตอนพระจันทร์เสี้ยวเลือนรางสหายเก่าจะมาเยือน
โอ้
สหายเก่ามาเยือนรอสักครู่ค่ะ
เป็นโค้ดลับแน่ๆเลย อะไร
พ่อบ้านเอาเต๋อเขาต้องการพบนายหญิงค่ะ
อ๋อเนี่ยพ่อบ้านเนาะ
เกียรติ เชิญพวกท่านออกไปเถอะ
เอ๊ะอะไรของมันวะ
พวกเจ้ามองคนแค่เปลือกนอก
จริง
ใส่หัวไป
บังอาจ
มึงอะไรบังอาจ
ห้ามฆ่าคนห้ามทำลายที่นี่
ปรมาจารย์ระดับ40ขึ้นไป
โอ้ มือแม่งไปหมดแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสี่ยวซาน
โอ้ยเพิ่งได้พลังใหม่มาใจเย็นเพื่อน
แขนของพวกเขาหักละเอียดไม่มีชิ้นดีเจ้า
ข้าออมมือให้มากพอแล้ว
เย่เซียนไม่ใช่ที่ให้เจ้ามาทำตัวกลางได้
จะวัดพลังวงแหวนกันเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้ เตือนครั้งสุดท้าย ไปจากเย่เซียนซะ
อันนี้ระดับ60กว่าเมื่อกี้เห็นปะน่าจะประมาณนั้นที่ผมเห็นนะ แต่ทางซ้ายน่าจะ ชิลอยู่มั้ง ยากเงินคามกันเหรอ
ราชาศูนย์
เข็มขนึงเปลี่ยนโลก
โอ้ อ้าวไอเวนมึงทำไรเข้าของของตัวเองเฉยเลย
วิญญาณยุทธข้า ทำไมถึงขยับไม่ได้ เหมือนโดนกดไว้
ความสามารถในการควบคุม เจ้าทำได้แค่นี้เอง
โอ้
จักรพรรดิเงินครามใช้แค่ลมปราณก็ควบคุมวิญญาณยุทธสายพืชทุกชนิดแล้ว
เขาเป็นจักรพรรดิเลยนะ
ฝึกให้เถาวัลย์ที่อ่อนนุ่มจนแข็งเป็นเหล็กกล้าแบบนี้ ไม่ธรรมดาเลย น่าเสียดาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
แดนเทพสังหาร
โอ้ยเอาโอ้มึงได้มาไม่ค่อยใช้เลยอะ
เจ้าจะเล่นลูกไม้อะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจเลย ฉันก็ตั้งใจดู
ในขนาดพ่อไม่ได้โชว์อะไรเลยนะถังซานโชว์คนเดียวอ่ะ
เสี่ยวซานเสียการควบคุมไอสังหารแล้วเสี่ยวซานพอแล้ว
ใช่ ใช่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  มันเริ่มเห่อพลังเงินไปแล้วผมว่าตอนนี้
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งพัฒนาการ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันจะฆ่าคนได้เลยนะอย่างเงี้ย
เสี่ยวซาน
โอ้ ฮะ โอ้ เฮ้ยละลายเลยว่ะ
ท่านพ่อ
ใช้ใจสัมผัส
ครับผม คือต้องทำยังไง เพราะเนาะ
นี่คือเขตแดน ใช้พลังเขตแดนหลอมรวมและกระจายด้วยเสียงดนตรีเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม ถึงจะไม่รู้สึกบีบคั้นรุนแรงเหมือนเขตแดนเทพสังหารกลับใช้พลังที่อ่อนโยนและล้ำค่า ทำให้คนฟังคำสั่งไม่รู้ตัว
ผ่อนคลายอ่ะ
ไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณของนางเลย
โอ้
หรือว่าเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์คนนั้นที่ซ่อนพลังได้สมบูรณ์
เกิดอะไรขึ้น
โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งตอนเนี้ย ถังซานกับ พ่อเนาะก็มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาฝึก step ต่อไปแหละ ส่วนทางหูเรน่าก็นั่นแหละแยกถังซานเรียบร้อยแล้วก็ได้มีไอ้พวกราชสีมนามพรมยุทธ์สองคนนั้นมารับตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคส่วนทางด้านถังซานเมื่อกี้คือแบบ <laughs> มึงแม่งโหดมากนะโหดไปไหนวะมึงเนี่ย โคตรโหดเลยคือแบบแม่งเปิดไอสังหารมันใช้รัวๆเลยคือแบบมันเห่อพลัง <laughs> ขอใช้คำนี้ว่าเห่อพลังเลยคือแบบ นั่นแหละของมันคนเพิ่งได้พลังใหม่ๆมามันก็ต้องแบบ ทดลองอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่เข้าใจ feel มันอยู่เว้ยแต่นั่นแหละใช้แล้วมันแบบ จะเสียการควบคุมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องเข้าใจนะว่าถังซานเพิ่งออกมาจากเขตสังหารยังไม่ได้ถึงวันหนึ่งเลยเอ้ยไม่ใช่เขตสังหารดิดินแดนสังหารอ่ะยังไม่ถึงวันหนึ่งเลยมั้ง คือแบบ มันก็อาจจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้หน่อยๆผมว่านะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบพลังทั้งกายทั้งใจอะไรหน่อยอะคือแบบ อยู่ในนู้นมันเถื่อนอ่ะมันโคตรเถื่อนนะที่แบบว่า ฆ่าต้องฆ่าอีกฝั่งไม่ฆ่าก็ต้องให้มันหมดสภาพจนมันลุกไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันอยู่ field กันมา2 ปีมันออกมามันอาจจะแบบ ปรับตัวไม่ค่อยได้นิดนึงอะไร <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึง โอเค ซึ่งก็ ถือว่า ดีที่มันยังมีไอ้คนที่ดิดพินเมื่อกี้ทำให้ สติมันกลับมาได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเคคลิปนี้ผมมีประมาณนั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับนี่ขอต้นสวัสดีครับบ๊ายบาย